กาบสบายดีเนาะกาบสวัสดีและสบายดีเนาะม้นนี่กาบมาพกกับช่องทรายสวรรค์อีกแล้วเนาะซึ่งมื้อนี่เนาะเขามาถ่ายอยู่ในโดดพี่นอ้อยเพราะว่ามันมันนี่ถ่ายอยู่เฮือนมันนี้เนาะเฮือนก,ใก็ใกล้ถนนเนาะเพราะว่ารถนี่ทางถนนมันบ่ดีเนาะเห็ดไหนมีเสียงดังเนาะก็เลยกัน,กนเลยเขามาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ในดดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กาซิมวาว่ากเกี่ยวกับมันที่มาเปรียบเทียบไปเบิ่งเนาะระหว่างเงินกีบเนาะที่เงินมันเฟ้อทุกมือนี่ทุกคนเท่ามาเทียบใส่กับเงินบาทเนาะว่ามันแตกต่างกันหลายเพียงใดเนาะว่าจักเสนนโตหนึ่งพันบาทเนาะจักเสนกีบโตหนึ่งพันบาทเนาะกับบรหิหารคลิปแต่รุ่นเนอะตั้งแต่คาเงินขึ้นสูงๆนี่ก บะไ้มาเห็ดในพี่น้องได้เบิงจักเถื่อเนาะเมื่อนี้กาสีมาเห็ดในเบิงเนาะบอกว่ามันขึ้นหอดเพียงใดแล้วเนาะว่าเงื่นกีบเฮาอ่อนขาลงงเพียงใดเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิงน้ำกันเนาะเฮาจะเอาเงินมาเปียบเที่ยบเนาะก็มีเงินใบใบพันบาทอยู่ใบหนึ่งเนาะกับเงืนกีบหาหกแสนนี่แดละเนาะพี่น้องก็ยืมเขามายืมเขามาทำคลิปพี่น้องเนี่ยไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาเอาเอา,เอาตังมาเทียบเปรียบเทียบเนาะเอาเงินมาเปรียบเทียบเลยเน้องมานี่กะสิเอาเงินมาให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะกระเป๋ากระเป๋าแล้วพี่นอ้องเอ้ยเหลือเงินเท่าไหร่อ้าวสามแสนหา่าโอ้ยบ่ฮอดชั่มบ่ฮอดหนึ่งพันบาทชั่มโอ้ยเนาะพี่นอ้องเอ้ ือว่าเอา,500าห้าร้อยบาทบอกห้าร้อยบาทกับพวกโ,บโมดเกียงหมดเกียงแล้วนี่นี่นี่พี่น้องชิมาเปรียบเทียบให้เบื้องนอะอันนี้คือนี่คืออันนั้นเนาะใบหนึ่งพันบาทเนาะโอ้เสียงขอมมานี่คือใบหนึ่งพันบาททุกคน แต่เก่าเนาะแต่เก่ามันจะเทียบเท่ากับเงินกีบเล่าเงินกีบเล่านี่สองแสนห้าสิบเนาะเอกรอนซิมาให้เบิ้งอันนี้เบิ้งอธิบายเงินกีบซะก่อนเนาะนี่นี่เป็นใบแสนเนาะหนึ่งแสนกีบเนาะหนึ่งหน่วยสิบหาพันหมืน่นแสนตัวนี้กับใบแสนตัวนี้กับใบแสนเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นใบหาซิปเนาะนี่หรือว่าใบหามือนกีบตัวนี้หามือนตัวนี้เสนเนาะใบก็คือเครื่องหนึ่งของใบนี่เนาะก็คือสองแสนหามือนกีบเนะาะถ้าว่าเป็นเลขจามตามจํานวนเนาะหรือว่าสองแสนหาสิบพันกีบเนาะคนละเอิญเทียบเท่าหนึ่งพันบาทในเมื่อก่อนเนาะ ในในปีกายปีซื่นประมาณนี้เนาะประมาณแต่ว่าปีนี้นอะบ่อไ้ได้เนาะเพราะว่าเงินมันอ่อนคานแห้งเนาะแต่เก้านี่เนาะนี่เทียบเท่ากันเนาะปีแต่เก่าเนาะสองเซนหาิพันกีบเท่ากับเท่ากับตัวนี้เลยเนาะเท่ากับหนึ่งพันบาทเนาะหนึ่งพันบาทไทยเนาะเทียบเท่ากันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้บาทนี้ ปัจจุบันนี่ไรพี่น้องเอ้ยบาทน,นี่กำกัดซีเพิ่มเข้ามาอีกไรใบหนึ่งไรเพิ่มเข้ามาอีกใบหนึ่งกันยังบังหอดพันอยู่พี่น้องนี่สี่ใบละ่ะเพราะว่าเงินคอยมีเท่านี้พี่น้องเอ้ยมันจะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งสองสามสี่หาอีกอีกใบแสนนี่สองใบเนาะหาแสน กับหาสิบพันเนาะเพิ่มขมาอีกทบเคืองเลยเนาะพี่นอนะ้องเนาะจังจังเทียบเท่ากับใบพันบาทใบนี้เนาะปัจจุบันนี่เนาะเพราะว่ามันเฟอ้อแหงเลยเนาะนี่เพิ่มขมาอีกหนะึ่งสองสามสี่หาเนาะเป็นหาแสนหาสิบพนะันกีบเนาะ อารายเลต่ำแล้วนี่ก็ยังปกติกับหกเสนพูดปกติกับเพิ่มเข้ามาอีกสามสามใบพ่นพี่น้องจังจังเท่ากับหนึ่งพันบาทใบเดียวแบบนี้เนาะสั่นเนาสัุนจึงจึงเฮตให้คนล่าเทานี้อยากไปหาเงินเนาะไปหาเงินอยู่ต่างประเทศไปหาเงินอยู่ไทย,ยเวียดยูจีนกับว่ากันไปเนาะพะว่าเงินชวนนายก็ับไปไทยอ่ะเนะาะบอกตรงๆเลยเนาะ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปไทยยังไงไปหาเงินอยู่ไทยยังะเพะว่ามันใช้จ่ายสบายเนาะอยู่บ้านอยู่บ้านเท่ากับเงินบาทคือกันเนาะในการมาเรกเป็นเงินเล้ามันไ่หลายเนาะหนึ่งพันบาทกับเท่ากับหาหกแสนอ่ะพี่น้องแต่เกามีแต่เท่ากับสองแสนหาหนึ่งปัจจุบันนี้เท่ากับหกแสนเนาะจึงเห็นหายคนเหล้าเนี่ยไปไทยยางหลวงหลายด้วยเนาะ ทุขาก็อยากไปอยู่คือกันเนาะแต่ว่ามึงบ่จักจุดจักสิไปแนวะไรมาแนวะไรไปเฮ็ดเวีย์ให้งานหยังเนาะยังบ่มียังบ่มีข้อมูลหยังเลยเนาะอ่าแต่กะมันนี่ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้นะเนาะมาเทียบเปรียบเทียบเนาะว่ามันฮอดจุดใดได้อะเนาะเงินกีบลาวเฮาเงินก็บ่พ่อว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้แบบชัดเจนเนาะกับ เท่าพันหนึ่งพันบาทเท่าก้าพกแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะเฟอร์แห้งเลยปัจจุบันนี้เนาะน้ำมันกะดิดละซาซีซาหาพันกีบละเอาทุกคนกะมื้อนี้กะได้มาเห็ดคีบให้เบิ่งเบิ้ตเท่านี้เนาะกะขออนุญาตจบคลิปเนาะล,ล่ำลาคลิปหนามาพอกันใหม่เนาะอยากให้เห็ดคีบยังกะ ฝากทุกคนกดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เนาะสนับคลิปนี้เกล้าสมาว่าสบายดีเนาะ